สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัว Ayaneo Slide นะครับ วันนี้จะเป็นสเปคนะครับ AMD 7840U นะครับ ตัวที่ร้านทำมารีวิวตอนนี้จะเป็น RAM 32 GB นะครับ SSD 512 นะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาค่อนข้างแปลกแล้วก็แตกต่างจากตัวอื่นแบรนด์อื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็คือเนี่ยครับเรื่องคีย์บอร์ดสไลด์แล้วมันปุ๊บไปเลยนี่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่แล้วก็ไฟก็มีเป็น full function keyboard ครับ แล้วก็มี backlight ด้วย นี่เปลี่ยนสีได้เลย แล้วก็บางทีอ้าวเนี่ย เราเล่นอย่างเงี้ยมันเอ้ยมองไม่เห็นหรืออะไรยังไง หรือมองไม่ชัดนี่ปรับแบบนี้ด้วยนะครับ เท่ไปอีกเอียงจอขึ้นมาอย่างนี้ได้ครับ นี่ให้เห็นจอให้เห็นจอมากขึ้นนี่อย่างเมื่อกี้อ่ะเราเล่นอย่างนี้เราอาจจะเห็นไม่เต็มแสงอาจจะสะท้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราปรับตรงนี้ขึ้นมานี่ปุ๊บขึ้นมานี่ คือมันจบเลยนี่ องศาการเล่นสายตาเราคือทุกอย่าง ครบเลย นี่ เวลาทำงานเวลาอะไรพิมพ์สะดวกสบายครับ เห็นคีย์บอร์ดเห็นอะไรตรงนี้ สะดวกสบายมากเลย อ่ะนี่ ตัวนี้จอ 6 นิ้วนะครับ แล้วก็เรื่องจอยเนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงเลยคือแบรนด์ Ayaneo นี้คือจอยเขาดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ จอแบบเราปรับองศาได้นะอันนี้อาจจะสูงไปอ่ะปรับลงมานิดนึง 20 องศาอะไรอย่างนี้ ให้มันเอียงสัก 20 องศา 10 องศาปรับได้นี่นะนี่อาจจะยังไม่เข้าตาเราไม่เข้าองศาที่เราเล่นปรับขึ้นมาอีกนิดนึงนี่นะฮะนี้ผมปรับที่ High นะครับ Full HD ก็คือลื่นเลยครับ Spider-Man เกมไม่ค่อยได้กินสเปคมาก ก็คือยังเล่นแบบลื่นๆ สบายๆเลย นี่ คือไปนั่งเล่นในคาเฟ่เดี๋ยวนั่งเล่นที่ไหนเนี่ย คนมองแน่นอนฮะเพราะว่าเนี่ยครับความแปลกตรงนี้ นี่ ไม่มีแบรนด์ไหนเขาทำนะ มันก็คือความแปลกอีกอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่าข้อเสียของมันก็มีครับ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย เสียงมันสู้รุ่นเนี้ยครับ มันสู้One X Fi ไม่ได้ครับ เสียง One X Fi ดีกว่าเยอะครับ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับ ก็ต้องเลือกตามความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับผมให้ดูเรื่องการเซตนี่ครับ ปรับที่ very high ด้วยนี่เป็นเสียงในเกมนะครับ ก็ที่ได้ยินก็คือเสียงก็ประมาณนี้เลยเสียงในเกม แต่คือถามความถนัดมือเนี่ยคือถนัดมืออยู่ครับเขาออกแบบ ให้มาถนัดมือแล้วก็น้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะครับ นี่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องไปอัปเดต driver ตัวนี้มันจะมี driver ใหม่เพื่อแก้เกม Spider-Man ภาค 2 ก็ ครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวนี้ หรือว่าเครื่องเล่นเกมตัวอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ คลิปหน้า เดี๋ยวผมเอาเกมเครื่องเล่นเกมใหม่ๆมาลงนะครับ เดี๋ยวตัว Ayaneo 3 เนี่ยเขาจะ ออกมาแล้วช่วงประมาณเมษา ถ้าผมได้เครื่องมาเราได้มีโอกาสที่จะ รีวิวหรือ test ก็เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ฝากกด like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ